สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสาน by Kruchokครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ การเมืองผ่านดวงการเมืองครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงผู้นำไทยกัมพูชาใครอยู่ใครไป ใครคือคนที่แบกกรรมไว้เต็มบ่าท่านผู้ฟังครับ ผ่านดวงการเมืองครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงผู้นำไทยกัมพูชาใครอยู่ใครไป ศาสตร์จีนโบราณอย่างโหเงง กำลังบอกให้ถึง ดวงชะตากรรมของผู้นำทั้งสองชาติ เมื่อดวงเมืองกำลังเปลี่ยน ดาวอำนาจกำลังเคลื่อน ใครคือผู้ถูกฟ้าลิขิตให้ก้าวขึ้น ใครคือคนที่แบกกรรมไว้เต็มบ่า วันนี้ทางช่องของดีอีสาน by Kruchok ได้รวบรวมเรื่องคำทำนาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย ในโลกแห่งการเมือง บางครั้งสิ่งที่มองไม่เห็น ก็ทรงพลังไม่แพ้เสียงปราศัย หรือมติในสภาครึ่งปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด กำลังเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ สำคัญ ทั้งในประเทศไทยและกัมพูชา และหนึ่งในเครื่องมือที่คนโบราณใช้มองอนาคต นั่นก็คือโง่เฮง ศาสตร์จีนโบราณที่อ่านชะตาจากใบหน้า อาจารย์ภานุวัฒน์ พันวิชาติกูล ผู้อำนวยการสถาบันศาสตร์แห่งชีวิต ออกมาวิเคราะห์ดวงการเมืองแบบเจาะลึกในครึ่งปีหลัง ผ่านโครงหน้าผู้นำทั้งสองประเทศ ไม่มีใครขึ้นมาสวยหรู มีแต่ขึ้นมารับเคราะห์แทน อาจารย์ภานุวัฒน์เริ่มต้นโดยการพูดถึง นายกรัฐมนตรีหญิงคนล่าสุดของไทย ว่าแม้นรู้ดีว่าเส้นทางนี้เต็มไปด้วยปัญหา แต่ก็ยังเลือกให้เธอก้าวขึ้นมาแทนตำแหน่ง เพราะไม่อยากปลดอำนาจหลุดมือ การขึ้นมาของนายกรัฐมนตรีหญิงคนล่าสุดของไทย ไม่ได้มาเพื่อเสวยสุข แต่ขึ้นมาเพื่อรับเคราะห์กรรม อาจารย์กล่าวชัด โงเห้งโชคดวง ดาวไม่หนุนในปีนี้ แม้ลักษณะโหเฮงเช่นดวงตาและโครงหน้าของเธอจะถือว่าใช้ได้ แต่ปีนี้ดาวดวงยังไม่ส่งเสริม ไม่เกื้อหนุน การจะมีบทบาทเป็นนายกที่แข็งแรง ต้องรอถึงต้นปีหน้า นั่นก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่คุณพ่อยังต้องผ่านด่านเคราะห์หนักสองช่วงสำคัญ เมื่อพูดถึงอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีหญิงคนล่าสุดของไทย อาจารย์ย้ำว่าดวงทักษิณยังไม่ผ่านเคราะห์ใจ เกิดปีฉลูพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ยี่สิบหก กรกฎาคม โดยดวงโดยพื้นฐานดี โดยดวงพื้นฐานดี เพราะไม่อย่างนั้นคงไม่ได้เป็นเศรษฐี และนายกรัฐมนตรีถึงสองสมัย แต่จังหวะชีวิตการตัดสินใจในชีวิตหลายครั้งผิดพลาด โดยเฉพาะช่วงเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกรกฎาคมและเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นเดือนชง คุณพ่อจะต้องผ่านด่าน สิบแปด อรหันต์ทองคำให้ได้ โดยเฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้ ถ้ารอดไปได้ ก็ยังมีอีกด่านรอก็คือเดือนตุลาคม อีกคำทำนายสำคัญคือเรื่องตาลอย ตามตำราโหเฮงจีน หมายถึง หมายถึงคนที่มีสามลักษณะก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนแปลงชีวิตก่อนวัยอันควร สอง อาจถึงคราวอันตรายก่อนเวลา สาม กล้าทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ ดวงผู้นำกัมพูชาพ่อลูกเคราะห์จ่อซ้อน สำหรับฝั่งกัมพูชา อาจารย์ภานุวัฒน์วิเคราะห์ว่าฮุนเซนผู้นำเก่า เกิดปีมะโรงตอนนี้เข้าสู่ช่วงเคราะห์หนัก การตัดสินใจหลายเรื่องจึงผิดพลาด สร้างรอยร้าวให้ความสัมพันธ์กับไทย ส่วนฮุนมาเน็ตลูกชายผู้ขึ้นสืบอำนาจ จะเข้าสู่ช่วงเคราะห์เต็มตัวในเดือนกรกฎาคมนี้เช่นกัน ซึ่งจะเป็นช่วงที่ครอบครัวผู้นำนี้ต้องรับแรงกดดันหนักมาก แม้ว่าโหงเฮงพื้นฐานของฮุนมาเน็ตจะดี มีหน้าผากกว้าง ลักษณะพ่อแม่อุปถัมภ์ แต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ยังเป็นปีทดสอบของเขา ความขัดแย้งไทยกัมพูชาจริงหรือแค่ละครสร้างภาพ อาจารย์ได้ตั้งข้อสังเกตว่าความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชา ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทั้งการปะทะที่ชายแดนและคำพูดกระทบกระเทียบที่ส่งผ่านสื่อ บางอย่างเป็นละครการเมือง สร้างกระแสให้ประชาชนรู้สึกว่าเขมรเก่งไทยอ่อน เมื่อดันภาพลักษณ์ฮุนมาเน็ต แต่เมื่อรัฐบาลไทยสั่งทหารขยับจริงจัง เกมนี้ก็ต้องหยุด เพราะจะไม่ใช่แค่การเมือง แต่กระทบความมั่นคงจริง สรุปคำทำนาย นายกหญิงคนปัจจุบัน ยังต้องรับเคราะห์แทนพ่อ โชคดวงยังไม่เกื้อหนุนปีนี้สำหรับคุณพ่อของนายกหญิงคนปัจจุบันต้องระวังช่วงเดือนกรกฎาคม ตุลาคมเป็นเคราะห์หนักที่สุด ฮุนมาเน็ตเคราะห์จอเต็มตัวในเดือนกรกฎาคม แม้นโหงเฮงดี แต่ปีนี้เป็นปีสอบผ่านอำนาจความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา อาจมีเบื้องหลังทางการเมืองมากกว่าที่เห็น บทความนี้เป็นการวิเคราะห์ตามศาสตร์โหเฮงและดวงจีน ท่านว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตีความ นายกจะเจอฤทธิ์อะไรอีกในหลักโหร ภาพตำแหน่งดาวในดวงชะตาของนายกรัฐมนตรีหญิงคนปัจจุบัน และดาวจรที่ทำมุมกับดวงชะตาระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไม่สามารถกำหนดลัคนาได้ เพราะไม่ทราบเวลาเกิด ทักษะเดิมภูมิพฤหัสบดี ทัศาจรระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตกภูมิศุกร์พระอังคารสาม เป็นสีจรพระราหูแปด เป็นกาลากินีจร ตามที่ผู้เขียนได้ทำนายและย้ำตลอดก่อนหน้านี้ว่า ระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเมืองจะผันผวนหนัก ระดับนักการข่าวไม่ได้หลับไม่ได้นอน ส่วนความเป็นไปได้นั้นจะสูงมาก สูงกว่าการปรับคณะรัฐมนตรี จึงมีความเป็นไปได้ตั้งแต่เปลี่ยนพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งเป็นไปแล้วที่พรรคภูมิใจไทยหลุดจากรัฐบาล หรือนายกรัฐมนตรีต้องคำพิพากษา หรือคำสั่งศาล หรือลาออกหรือยุบสภา หรือกบฏหรือปฏิวัตินั้น แล้วในที่สุดสถานการณ์ก็จะถึงจุดที่ผู้นำ ก็คือนายกรัฐมนตรีหญิงคนปัจจุบัน เข้าสู่ความผันผวน ปั่นป่วนและสั่นคลอน ดังเรื่องจากต่างประเทศที่ช็อกและสั่นสะเทือน ทั่วราชอาณาจักรแบบ เหลือเชื่อราวแผ่นดินไหว ที่พม่าแต่ตึกสตงที่กรุงเทพถล่ม นั่นคือ เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จอมพลสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ได้เปิดเผยข้อความสนทนาทางโทรศัพท์ส่วนตัว ต่อรองกับนายกรัฐมนตรีหญิง ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีไทย ส่งผลให้โลกโซเชียลระเบิดระเบ้อด้วยความฉุนและโกรธ และแรงขับไสไล่คุณ เพิ่มขึ้นและทำท่าจะลงถนน พรรครวมไทยสร้างชาติยื่นข้อเสนอให้นายกรัฐมนตรีลาออก เมื่อดวงเมืองสะท้อนสภาพการเมืองได้ขนาดนี้ เราลองมาดูดวงชะตาของนายกหญิงคนปัจจุบันกันว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปในช่วงตั้งแต่บัดนี้ จนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็พื้นดวงชะตาเดิม เกิดวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอน กำหนดที่ตั้งของลัคนาไม่ได้ มีเพียงแต่ตำแหน่งดาวและดวงชะตาตามรูปที่เป็นเลขไทย มีเกณฑ์บวกลบที่น่าสนใจก็คือ พระอาทิตย์หนึ่ง ดาวตัวแทนยกศักดิ์ สถิตราศีสิงห์ได้มาตรฐานเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคง อีกทั้งยังเป็นสีหรือสิริมงคลวันเกิด ดาวยศศักดิ์จึงโดดเด่นมาก ข้อมูลสำหรับคนที่จะเล่นการเมืองหรือทำราชการได้รุ่ง พระอาทิตย์ต้องเด่น หากอับหรือหม่นหมองอย่าง แม้จะมีอาชีพหลักเป็นข้าราชการก็ได้แต่ไม่รุ่งเรือง กสองพระอาทิตย์ วงเล็บหนึ่งสถิตราศีสิงห์ ยังเล็งใส่พระพฤหัส วงเล็บห้า สถิตในราศีกุมเป็นคู่มิตร ให้แช่มชื่นอีกเรื่องยศศักดิ์จึงมีคนช่วยเหลือมาก เช่นเป็นนายกรัฐมนตรีท่ามกลางผู้ช่วยอยู่เบื้องหลังมาก กสามแม้นอาทิตย์จะเดินขนาดไหน และดาวเดชซึ่งเป็นตัวแทนตบะบารมีคือพระศุกร์หก สถิตในราศีกันมาตรฐานกับต่ำต้อย หรือเป็นนิดหรืออับแสง และเล็งกับราหูแปดที่สถิตราศีเมน ซึ่งหนึ่งในความหมายของราศีก็คือของปลอม ตำแหน่งที่ได้มาจึงไม่ใช่ของจริง มีคนทำแทนอยู่ข้างหลังเจ้าชะตาจึงเป็นตัวประกอบดีเด่นและสวย ตามอาการของพระศุกร์แต่ตัวเอกคือคุณพ่อ อีกทั้งพระศุกร์กับราหูถึงเล็งกันแบบนี้ ตำราบอกระวัง อย่าคบคนชั่วเป็นมิตรตามโฉลกตำราพระเคราะห์คู่คือ ศุกร์ราหูคือจันทร์กับศุกรา มักเขาคู่โจราระวังภัยเจ้าชะตาจึงจะมีโอกาสถูกหลอกลวงได้ง่ายแบบใจเบา ก็สี่เจ้าชะตานี้เป็นพระก็ได้ หรือจะเป็นนักเลงหรือโจรก็ได้ เพราะพระราหูแปดสถิตราศีเมน บ้านเดิมของพระพฤหัสทางโหรเรียกนักเลงอยู่วัด ย่อมได้อานิสงส์ของผ้าเหลืองย้อมใจบ้าง แต่พฤหัสวงเล็บห้ากับสลับมาอยู่ที่ราศีกุม ซึ่งเป็นบ้านเดิมของพระราหูทางโหรเรียกว่าราชครูสู่แดนโจรหรือราชครูสู่แดนนักเลง ส่งผลให้หัวหน้าดาวดีหรือฝ่ายคุณธรรม ในดวงชะตาอยู่ภายใต้อิทธิพลของราหู เจ้าของความลุ่มหลงมัวเมาอวิชชาครอบงำ ไปเป็นนักเลงหรือทำสิ่งมั่วๆเท่าๆได้ กห้าดวงชะตารูปดาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เรียกว่าดวงโลงผี ดีนักทางแคล้วคลาดสำคัญก็คือ ได้อะไรเกินกว่าที่คิด โดยเฉพาะดาวที่เด่นในดวงชะตาคือดาวอาทิตย์วงเล็บหนึ่ง จึงได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่การได้แบบนี้ก็จึงนำมาซึ่งปัญหาได้ หากรับมือไม่ดีหรือไม่พร้อมเพราะมากเกินกว่าที่คิด ต่อไปมาดูกันว่าระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ชี้ชะตาเมืองผันผวนมากเรื่องการเมือง เกิดอะไรขึ้นในชะตาชีวิตผู้นำ นายกรัฐมนตรีหญิงคนปัจจุบัน แล้วจะไปพัฒนา ไปสู่เรื่องอะไร ข้อหนึ่ง ปรากฏการณ์สำคัญที่รอเกิดอยู่ก่อนแล้วเป็นปีคือ ตั้งแต่ วันเกิด ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเกิดที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือทักษาจรตกภูมิสุข ทำนายว่าเหตุการณ์ใหญ่ที่รอเกิดตามลิขิตทักษาพยากรณ์ก็คือ ลุลาภามากคามจะมีลาภมาก เป็นความเพราะปากเรา ความของเรามาใส่ตนจะมีปัญหาเพราะปากหรือคำพูดโดยเอาเรื่องคนอื่นมาเป็นเรื่องของตน ในที่สุดเรื่องใหญ่จะกระทบตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรีหญิงก็จะเกิดด้วยเรื่องคำพูดเพราะรับปากต่อรองกับสมเด็จฮุนเซน แล้วถูกหักหลังคุยกันในที่ลับเอามาเปิดเผยในที่แจ้ง ข้อสองแคบเข้ามาแคบเข้ามาอีกเหตุการณ์วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ความลับกับ เป็นความเปิดนั้น เกิดขณะที่พระเสาร์จรวงเล็บเจ็ดตัวโทษตัวทุกข์เทพเจ้าแห่งความระทม กำลังเดินอยู่ในราศีเมนเล็งพระศุกร์ ดวงเดิมหก ซึ่งเป็นตัวแทนดาวเดชหรือตบะบารมี ของนายกรัฐมนตรีหญิงคนปัจจุบันเต็มที่ พระเสาร์กับพระศุกร์นี้ทางโหรถือว่าเป็นเสี้ยนศัตรูกัน หากเกิดในดวงชะตาใครระยะนั้นจะออกอาการได้หลายอย่าง ตั้งแต่โรคเก่ากำเริบอกหักรักคุดถูกทรยศหักหลัง ถูกโจรกรรมพัดภาคสูญเสียตามโฉลกปะทะทุกข์พยาธิเยือนโรคร้ายและหลายเดือน ก็จะกลับ จะกลายเป็นโจรร้าย เขม่นมองอริปองจะทำเข็นอายุบ่ยืนเย็น มฤตภัยจะเร่งเกรง นายกรัฐมนตรีหญิงคนปัจจุบันจึงโดนหักหลังกระทบเดชตบะบารมี คือตำแหน่งเข้าอย่างจัง เกณฑ์พระเสาร์จรเล็งพระศุกร์นี้ไปถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอสามจึงบัดนี้ไปเกณฑ์ทางโหรที่ท้าทายตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ของนายกรัฐมนตรีหญิง จะเกิดเพิ่มเป็นระยะไล่เลี่ยกันตั้งแต่ ราหูการกินีจร วงเล็บแปดกำลังเดินในราศีกุมเล็งใส่พระอาทิตย์วงเดิมวงเล็บหนึ่ง ดาวตำแหน่งยศศักดิ์ที่เป็นอยู่จะทำให้การกระทบกระเทือนเปลี่ยนแปลง เพราะหนึ่งในความหมายของราหูครู ครูโหนอุตรพันธ์หรือ มหาบันเทา จันทรสอน ให้ไว้ก็คือเปลี่ยนแปลงไปก็คือราหู และตามตำราบอกต้องจากที่อยู่ที่กินทำงานไปคนเดียวตามโฉลกศัตรูจะเมี้ยนมากจะวิวาทวิวาทา จากบุตรภรรยา จะตะโกงกระทงกาย ราหูการากินีจรวงเล็บแปดยังทับพระจันทร์ดวงเดิมวงเล็บสองซึ่งเป็นหนึ่งในจุดต้องรับสำคัญของชะตาหญิง สามารถใช้แทนลัคนาได้ตำนานบอกว่า อาจจะทำให้ตกจากตำแหน่งได้ตามโฉลกสับสนจนคับคั่งถูกทั้งจากฐานา วันที่เกิดเหตุ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดาวในดวงชะตาตึงกันหรือสมาสับเป็นคู่คู่ทำให้อึดอัดดิ้นหนีไม่ออกปฏิเสธไม่ได้ ว่าไม่ได้พูดไม่ได้สนทนาคือพระเสาร์ตึงกับมฤตยูพระอาทิตย์ตึงกับพระอังคารพระพุธตึงกับพระเกศ ระยะต่อไปให้จับตาดูนั่นก็คือ สองถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ดาวตัวแทนตบะบารมีหรือดาวเดชคือพระศุกร์จะตึงกับพระเสาร์คู่ศัตรู ปกติจะพัดภาคสูญเสียใหญ่เรื่องตำแหน่งหน้าที่ในดวงชะตาเกิดขึ้นในลักษณะข่มขืนหรือจำใจ แทรกเกณฑ์ลบสำหรับตำแหน่งเข้ามาอีกวันเกิด ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีโอกาสตกจากตำแหน่งตลอดเพราะดาวเดชเดิมเป็นกาลกินีจรตามชโล กาลกินีเดชดำรงเดชไว้มิคงด้วยถูกเบียดเบียนบีทาวิวาทวิบัตินานาอริพาลาจะรุ่มให้ร้อนรำคาญ สรุปได้ว่าขวากหนามมีกั้นเป็นระยะระยะในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ